สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับไทยทีวีสีช่อง 3 อสมท ขอนำท่านผู้ชมมายังเวทีมวยชั่วคราวหน้าศูนย์การค้าเซียรังสิตครับเพื่อที่การถ่ายทอดสดศึก M150 เจ้าบัลลังก์โลกครับวันนี้จะเป็นการป้องกันแชมป์โลกของมงคล LG ยิม กับนักชกอินโดนีเซียครับโบรักอาเตอร์แล้วก็พร้อมด้วยคู่มวยดาวรุ่งอีกมากมายทีเดียวครับและคู่ที่จะเริ่ม เท่ากับเป็นการอุ่นเครื่องให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก่อนนั้นก็เป็นนักชกไทยอนาคตดีอีกคนหนึ่งครับ นั่นก็คือวันดี จ.เจริญครับ จะพบกับนักชกที่เดินทางมาจากประเทศฟิลิปปินส์ครับมารอนเทราโด107 ปอนด์ครับกำหนด 10 ยกขอบคุณครับ
ชมที่เคารพครับ มาชมคู่แรก ซึ่ง ในการถ่ายทอดในวันนี้ก่อนนะครับ อย่างที่คุณองอาจได้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบแล้วนะครับว่านักชกฝ่ายแดง วันดี จ.เจริญ มวยสร้างที่มีอนาคตไกลอีกคนหนึ่ง วันนี้พบกับนักชกฟิลิปปินส์นักชก มุมน้ำเงินนะครับ มารอนเทอราโด กำหนดการชกในคู่นี้นั้น10 ยกครับ ในพิกัดน้ำหนัก107 ปอนด์ด้วยกันครับ
สำหรับวันดี จ.เจริญนั้นท่านผู้ที่ติดตามชมการแข่งขันมวยสากลในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็คงจะเห็นฝีไม้ลายมือแล้ว เป็นเด็กที่ กำลังที่จะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งแชมป์โลกนะครับ ทางผู้จัดก็ กรุยทางไว้ในการอุ่นเครื่องวันนี้ เป็นการอุ่นเครื่องเพื่อที่จะ ให้มีประสบการณ์บนเวทีมากขึ้น แล้วก็นักชกจากฟิลิปปินส์ที่เราสั่งเข้ามาให้วันดี จ.เจริญนั้นคงทราบกันดีแล้วครับว่านักชกจากฟิลิปปินส์นั้นนอกจากความทรหดอดทนแล้วชั้นเชิงนั้นก็ไม่ได้ เป็นรองนักชกจากชาติอื่นทางด้านเอเชียเลยนะครับ
ดูแล้วของเราจะเสียเปรียบในเรื่องของ ส่วนสูงครับ ทางด้านของนักชกจากฟิลิปปินส์มารอน นะครับดูแล้วจะสูงกว่าครับ
แต่ว่าวันนี้ทั้งคู่ก็ขึ้นชกในพิกัดน้ำหนักทับมาขวานี่เต็มครับเข้าไปที่ลำตัวดังปักใหญ่ทีเดียว การพัฒนาฝีมือของวันดี จ.เจริญนั้นดีวันดีคืนขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
สำหรับวัน ทางด้านของนักชกไทยของเรานะครับวันดีจอเจริญนั้น ได้มีการวางแผนกันไว้ว่า หากทางด้านของรัตนพลสวรพินนะครับ อาจจะขยับรุ่นขึ้นไปนะครับหรือจะสละในตำแหน่งหรือในรุ่นนี้ ก็อาจจะเป็นตัวแทนหรือเป็นทายาทคนต่อไปก็ได้ครับคุณอดุลเดชครับ
เขาวางไว้อย่างนั้นนะครับเพราะว่าทางด้านรัตนพลนั้นปัจจุบัน
ครับ
การที่จะทำน้ำหนักตัวอยู่ในพิกัด105 ปอนด์นั้นก็บอกเป็นเรื่องที่หนักใจพอสมควรทีเดียว
ครับผมมีประวัติเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนิดนึงครับนักชก ทางด้านของ ฟิลิปปินส์นั้นตอนนี้อายุอานาม 23 ปีครับ แล้วก็เป็นนักมวยอันตรายคนหนึ่งเหมือนกันชกอาชีพมาแล้วถึง 16 ครั้งด้วยกันชนะ 11 ครั้งแพ้ 5 ครั้งแล้วก็เป็นนักชกที่มีอันดับนะครับเป็นอันดับ 6 ของฟิลิปปินส์มาเมืองไทยครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นครั้งที่ 3 แล้วครั้งแรกนี่ชกกับนักมวยไทยมาแล้ว 2 คนด้วยกันแล้วก็แพ้คะแนนมาทั้ง 2 ครั้งด้วยกันครั้งนี้นะครับหวังที่จะหยิบชัยชนะกลับบ้านไปเพื่อที่จะลบรอยแค้นว่ามาครั้งนี้นั้นหมดยกครับ
ท่านผู้ชมครับทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณบริษัทโอสถสภาจำกัดร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์นะครับบริษัทการสปอร์ตจำกัดคุณกิตพฤกษอุ่มและกลุ่มใบหยกกรุ๊ปคุณพระเลิศใบหยกครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่2ครับเมื่อสักครู่เมื่อกี้นี้เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบไปแล้วส่วนด้านประวัตินักมวย ทาง มุมน้ำเงินนะครับนักมวยจากฟิลิปปินส์ ซึ่งได้มีประวัติคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ทราบไปแล้วคือมารอนนะครับส่วนนักชกไทยของเราวันดีนั้นอายุอานามตอนนี้18ปีครับแล้วก็เป็นแชมป์อินเตอร์รุ่น105ปอนด์ของสหพันธ์มวยนานาชาติชกอาชีพมาทั้งหมด19ครั้งแพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองครับมาดูครับวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับทางด้านของวันดีจอเจริญครับ ทางด้านของนักชกฟิลิปปินส์คนนี้ไม่เบาครับท่านผู้ชมครับมา3ครั้งนะครับแพ้ไป2นะครับครั้งนี้ไม่ทราบจะเป็นยังไงตอนนี้ทางด้านของวันดีนั้นหันเล่นเป้าใหญ่ครับพยายามตัดลำตัวครับด้วยหมัดซ้ายเข้าที่บริเวณท้องอย่างจังทีเดียวครับดังสนั่นทีเดียว บรรดาท่านผู้ชมที่มาชมในบริเวณเวทีชั่วคราวศูนย์การค้าซีรังสิตนั้นก็เอาใจช่วยนักชก นักมวยสร้างอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งอนาคตดูแล้วน่าจะไปไกลครับ เก็บลำตัวดักเก็บลำตัวได้หมัดซ้ายนะครับ ส่วนทางด้านของ มารอนนั้นก็ชกวงนอกได้ดีครับออกหมัดซ้ายขวาแล้วก็สกัดการบุกของทางด้านนักชกไทยของเราวันดี เอาประคัดขวาไปทีหนึ่งต่อยซ้ายไปที่ลำตัวอีกทีหนึ่งนะครับเดินจี้เข้าไปเดินบี้เข้าไปเลยขวาไปอีกทีที่ใบหน้าขวาไปอีกทีหนึ่งมารอนก็พยายามจะโต้ตอบนะครับแต่ว่าน้ำหนักหมัดของมารอนนั้นดูแล้วยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ครับ ออกในลักษณะของเหวี่ยงมากกว่าครับ อย่างที่เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบไปแล้วนะครับว่าวันดีนั้นชกมาทั้งหมด19 ครั้งแล้วก็แพ้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเองครั้งนี้เป็นครั้งที่20แล้วสถิติของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามชมกันครับกรรมการที่ ห้ามบนเวทีนั้นก็เป็นกรรมการจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับจิรศักดิ์แสนจรัสเป็นผู้ตัดสินบนเวทีให้คะแนน3ท่านมีชลอวิเศษชัยยะนิคมวงทาสาแล้วก็ ปริวุฒิวรจิตนะครับก็เป็นกรรมการที่ให้คะแนนข้างเวที วันดีพยายามนะครับโยกหลบนะครับแต่ทางด้านของมารอนนั้นก็พยายามจะออกหมัดนะครับโดนซ้ายขวาที่บริเวณหน้าอกครับ ยังเดินอยู่ครับมารอน มาเมืองไทย3ครั้งแพ้ไป2แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3ไม่ทราบ จะแพ้หรือชนะครับหมดยกครับ
ท่านผู้ชมครับคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณโรงพยาบาลพระราม 9ครับนายแพทย์มงคลตันจพัฒกุลนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระราม 9และนายแพทย์เสถียรธรรมทวีนิกุลที่มาเป็นแพทย์ประจำสนามครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่3ครับตอนนี้ทั้งคู่แลกหมัดกันอุตลุดทีเดียวแหมวันดีเหวี่ยงขวาเข้าที่ใบหน้าเจอมาลอนโต้ในหมัดขวาสกัดการบุกของวันดีแล้วก็เดินจี้เข้าไปเลยครับ นะครับตอนนี้ทางด้านของวันดีต้องถอยออกมานิดหน่อยโอ้โหทิ้งหมัดขวาเข้าไปที่บริเวณกำมับทีเดียวครับกรรมการจิรศักดิ์แสมจลับนับไปแล้ว4 5 6ครับ7ครับ8ครับ ให้ชกต่อครับ วันดีเดินจี้เข้าไปแล้วหวังจะเผด็จศึกให้ได้ครับต่อยซ้ายตีต่อยขวาไปอีกทีต่อยขวาไปอีกทีนึงต่อยขวาไปอีกทีนึงต่อยซ้ายไปอีกทีนึงต่อยขวาไปอีกทีนึง มาหลอนยังไม่โต้ตอบครับปิดอย่างเดียวครับ แล้วก็ ออกหมัดซ้ายมาสกัดการบุกของวันดีครับตอนนี้ทั้งคู่แลกหมัดอยู่กลางเวทีวันดีอัปเปอร์คัตซ้ายอัปเปอร์คัตขวาต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง มาหลอนก็โดนทั้งซ้ายทั้งขวาโดนไปขนาดใหญ่ทีเดียวครับ หันมาแลกแล้วตอนนี้ฟื้นแล้ว วันดีต่อยขวาไปทิ้ง มาลอนทิ้งหมัดขวามาไม่โดนครับ วันดีเข้าต้องเข้าชิดติดตัวแล้วครับ ทิ้งขวาเข้าไปอีกทีหนึ่งทั้งคู่แลกกันครับ สนุกครับเพียงยก3เท่านั้นตอนนี้วันดี ดึงจังหวะนิดหน่อยครับ ผ่อนนะครับตอนนี้ มาลอนทิ้งหมัดซ้ายมาวันดีโยกหลบเหวี่ยงขวาเข้าไปเลย เอามาคัดซ้ายมาอีกทีไม่โดนครับ วันดีต่อยซ้ายต่อยซ้าย มาลอนนักชกจากฟิลิปปินส์ครับ คนนี้เป็นรองอันดับ6ของฟิลิปปินส์ครับ มีดีกรีเป็นรองแชมป์อันดับ6ของฟิลิปปินส์ แล้วก็เป็น นักมวยนะครับที่เป็นดาวรุ่งของฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่งเหมือนกัน วันดีเดินจี้เข้ามา จะเก็บให้ได้ครับแต่ว่า มารอนยังทนได้ครับทิ้งหมัดซ้ายขวาที่ใบหน้าของวันดี วันดีต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ต่อยขวาไปทีหนึ่ง แลกหมัดกันอยู่ข้างมุมแดงเนี่ยครับ เอาขวานำแล้วเน้นขวาออกมา วันดีต่อยขวาพลาดไปครับ หวังที่จะเก็บลำตัวครับ หมดยกครับ
ยกที่ 4 ครับ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบพระคุณบริษัท LG Mid Electronic นะครับคุณวิษณุลิ่มวิบูลย์เลขาธิการหอการค้าจังหวัดหนองคายคุณมงคลศิโรรัตนรังสีและบริษัท LG Industrial System ครับคุณธีระธีรานุวัฒน์ครับ
ครับมาดูยกที่4ครับท่านผู้ชมครับเมื่อปลายยก ที่3นั้นทางด้านของมารอนนั้นต้องประคองตัวครับ หลังจากที่โดนหมัดของวันดีลงไปให้กรรมการนับถึง8ครับ วันดีเดินดี้เข้าไปครับติดตลอดครับ หวังจะเด็ดศึกให้ได้ครับต้องนวดไปเรื่อยๆครับ นวดลำตัวไปเรื่อยๆครับ มารอนนั้นโดนลำตัวแล้วออกอาการครับ แต่ว่าช่วงชกนั้นได้เปรียบกว่าครับวันดีต้องเข้าประชิดครับ ครับกรรมการจิรศักดิ์เตือนวันดีว่าอย่าชกต่ำกว่าเข็มขัดครับมันค่อนข้างจะอันตราย วันดีต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง ทั้งคู่เบียดแลกในกันครับแต่ว่ามารอนนั้นช่วงชกจะได้เปรียบครับมีหมัดแยบซ้ายตอนนี้วันดีนวดเข้าไปแล้ว เอาหมัดขวานวดที่ท้องแล้วครับ 2-3 หมัดแล้ว มารอนยังทนได้ตีกันเชียงถอยออกไป วันดีก็สายเข้าทีเดียวครับ มีหมัดซ้ายเป็นหมัดนำต่อยขวาไปอีกทีไม่โดนครับ มารอนต้องถอยครับตีกันเชียงถอยออกไปวันนี้วิ่งเข้าเลยครับหมัดซ้ายหมัดขวา ตอนนี้โดนทางด้านมารอน ต่อยซ้ายต่อยขวาที่ท้องเหมือนกันแม่มารอนต่อยขวาที่ใบหน้าต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งแลกหมัดกันบวกครับใครดีใครอยู่นะครับ มารอนก็ไม่กลัววันดีเหมือนกันวันดีก็ไม่กลัว ทิ้งขวามาทีหนึ่ง โยกหลบไปนิดหนึ่งวันดีต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง กรรมการจิรศักดิ์แยกให้ชกกันใหม่ครับวันดีขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับต่อยซ้ายที่ท้องต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง มารอน อัปคัดขวาเข้าไปต่อยขวาไปอีกทีต่อยซ้ายไปอีกทีที่ใบหน้าของวันดีวันดีโต้ด้วยหมัดขวาแม่มารอนถึงกับวิ่งหนีทีเดียวครับ วันดีพยายามเก็บลำตัวครับนวดไปเรื่อยครับ นวดขวาไปอีกทีหนึ่ง โดนหมัดบวกเข้าไปทีหนึ่ง มารอนทิ้งขวาค่อมไป วันดีต่อยขวาต่อยซ้ายเข้าที่ลำตัวขวาไปอีกทีหนึ่งนวดไปเรื่อยๆครับ โอ้โหโดน ทนทายาททีเดียวครับทางด้านมารอนนี่โดนขวาไปอีกแล้วโดนทั้งหน้าโดนทั้งลำตัว ลำตัวสลับหน้าโดนซ้ายไปอีกทีหนึ่ง มารอนก็โต้เหมือนกันโดนหมัดขวาของวันดีวันดีก็โดนซ้ายขวาที่ใบหน้าโดนขวาไปอีกทีหนึ่ง มารอนมาคัดขวาต่อยซ้ายไม่โดนครับ วันดี ฉากหลบมานิดนึง มารอนต่อยแล้วก็ หมดยกครับ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณบริษัท PTI โพลีนจำกัดนะครับคุณประภัยเลี้ยวไพโรจน์และบริษัทอพอลโลจำกัดคุณสุรพงศ์สุรวัฒนาพงศ์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชม ในยกที่5ครับ เมื่อยกที่แล้วนี่ปรากฏว่ามารอนนั้นเจอหมัดทั้งซ้ายทั้งขวาที่บริเวณลำตัวออกอาการเหมือนกันครับ แต่ก็โต้กลับมาได้ดีพอสมควรทีเดียวครับมีหมัดหน้าเป็นหมัดที่อันตรายพอสมควรแม่ตอนนี้วันดีสอยหมัดขวาที่ท้องนะครับเก็บไปเรื่อยๆครับ ต้องเบียดในนะครับเนื่องจากช่วงชกนั้นเสียเปรียบครับอยู่วงนอกค่อนข้างจะเสียเปรียบครับ มารอนทิ้งหมัดซ้ายไปสกัดการบุกของวันดีวันดีโยกหลบเดินจี้เข้าหาหมัดซ้ายนำไป วันดีต่อยซ้ายที่ลำตัวต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งต่อยขวาไปอีกทีต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง มารอนไม่โต้ตอบครับ โดนขวาของวันดีโดนซ้ายไปอีกทีหนึ่ง มารอนทิ้งขวามาค่อมศีรษะไปไม่โดนครับ ทิ้งขวาไปอีกทีหนึ่งติดการครับ วันดีเดินจี้มุดเข้าไปเลย เก็บลำตัวไปเรื่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับ สะสมไปเรื่อยๆ แต่ว่ามารอนนั้น ก็มาเมืองไทยทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3 2ครั้งที่ผ่านมาก็ชกกับนักมวยไทยมาแพ้ทั้ง2ครั้งทีเดียวครับครั้งนี้ เป็นการพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า พิษสงของนักมวยไทยนั้น เขาจะผ่านได้หรือไม่วันนี้ ส่วนวันดีเป็นนักมวยสร้างอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับ ตอนนี้อายุอานามก็18ปีเป็นแชมป์อินเตอร์รุ่น105ปอนด์ของสหพันธ์มวยนานาชาติ ชกมวยอาชีพมาทั้งหมด19ครั้งครับตอนนี้เน้นแล้วเน้นขวาเข้าไปเน้นขวาที่ลำตัว มารอนก็โต้นะครับ เรี่ยวแรงพละกำลังของมารอนนั้นดูแล้วจะป้อแป้ป้อแป้ในขณะที่ให้น้ำครับ เมื่อสักครู่นี้สังเกตเห็นครับ ยิงหมัดขวาเข้าที่ใบหน้าของวันดีครับ วันดีเดินจี้เข้าไปหมัดซ้ายนำต่อยขวาไปทีหนึ่งต่อยขวาไปทีหนึ่ง มารอนก็โต้ด้วยขวาครับ มารอนไม่ยอมให้วันดีชกข้างเดียวครับมีตอบโต้เหมือนกันครับ มารอนจะยืนระยะได้นานแค่ไหนต้องดูกันครับเพราะว่าตอนนี้ ดูแล้วเรี่ยวแรง ค่อนข้างจะถดถอยลงไปครับ หายใจทางปากแล้ว วันดียังเดินจี้คุมสถานการณ์อยู่ครับสถานการณ์ในตอนนี้นั้นวันดียังคุมได้อยู่ครับ ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง หมดยกครับ
ท่านผู้ชมครับนักชกทุก
ชิมรสชาติกันนะครับฟรีครับไม่ต้องเสียเงิน
คนที่ ในรายการนี้นะครับได้รับมอบกรมธรรม์ประกันภัยจากบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชน
ต่อไปจะเป็นยกที่ 6 ครับ
คุณมนตรีมงคลสวัสดิ์ประธานกรรมการนะครับเป็นจำนวน10 ล้านบาทครับ
วันดีจอเจริญกับมารอนเทราโดจากฟิลิปปินส์
ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่ 6 ครับในการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับจาก บริเวณเวทีมวยชั่วคราวศูนย์การค้าเซียรังสิต ซึ่งเป็นการพบกัน ระหว่างนักชกฝ่ายแดงนะครับสวมกางเกง M150 นั้นคือวันดีจอเจริญกับนักชกฝ่ายน้ำเงินมาลอนทาโรโดนะครับเป็นนักชกจากฟิลิปปินส์ครับชกกันมาแล้ว5ยกนี่เป็นยกที่6ครับกรรมการชี้ขาดบนเวทีนั้นเป็นกรรมการชาวไทยจิรศักดิ์แสงจำหลัดแล้วก็มีกรรมการให้คะแนนทั้ง3ท่านเป็นกรรมการจากประเทศไทยมาจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยมี ชลอวิเศษชัยยะนิคมแล้วก็ วุฒินะครับก็เป็นกรรมการที่มาตัดสินให้คะแนนในคู่แรกนี้นะครับส่วนคู่ต่อไปเดี๋ยวก็คงจะได้ทราบกันนะครับว่ามีกรรมการชาติเป็นกลางจากประเทศอะไรบ้างครับ ยก6แล้วดูแล้ววันดียังกระปี้กระเป๋าอยู่เหมือนเดิมครับยังเดินไล่บี้มาลอนนักชกจากฟิลิปปินส์ ถ้าเทียบฟอร์มการชกสถิติการชกแล้ว ทางด้านของมาลอนนั้นชกมาทั้งหมด16ครั้งแต่ว่าวันดีชกมา19ครั้งด้วยกันโอ้โหวันดีทิ่มหมัดขวาเมื่อสักครู่นี้โดนลำตัวครับ แลกกันคนละทีมาลอนก็ชกซ้ายขวาเลยครับแม่นี่นะครับแต่ว่าไม่เข้าครับติดหมดครับแต่ว่าวันดีนั้นพิงหมัดซ้ายมาเข้าครับ ต่อยมากแต่ไม่เข้านี่ก็ไม่มีประโยชน์ครับ แต่ว่าต่อยน้อยแต่ว่าได้หนักหน่วง ได้เข้าเป้า แล้วก็ได้น้ำหนักครับใช้ได้ ทั้งคู่ชกกันทั้งหมด10ยกด้วยกันครับ การชกผ่านมาแล้ว5ยกนี้เป็นยกที่6ครับ มาลอนหมดยกครับ
คณะกรรมการจัดการแข่งขันก็ขอบคุณบริษัทบิสโตนเซลนะครับคุณสุรจิตนันทศิริบริษัททวินสเปเชียนจำกัดคุณณรงค์ว่องประเสริฐการที่ให้ความสนับสนุนครับ
มาชมในยกที่7ครับท่านผู้ชมครับ สวมกางเกงเหลืองนั้นวันดีจอเจริญนักชกมวยสร้าง ของไทยอีกคนหนึ่งครับ ส่วนสวมกางเกง ขาวขีบ น้ำเงิน ปักอักษรว่า TBI นั้นเป็นนักชกจากฟิลิปปินส์มาลอน มา ค้ำเลยครับมาลอนใช้วิธีค้ำเลยครับ เอาหมัดซ้ายเป็นหมัดค้ำแล้วก็ตามด้วยหมัดขวา มาโดนซ้ายเข้าไป2หมัดนี่3แล้ว มาลอนยังทนอยู่ครับ วันดีต่อยซ้ายเข้าไปที่ลำตัวอีกทีหนึ่งโดนจังทีเดียวครับ แต่มารอนไม่สะทกสะท้านเลยครับ มารอนถอยวนออกมา วันดีจอเจริญเดินจี้เข้าไปครับเอาหมัดซ้ายเป็นหมัดนำต่อยขวาไปทีต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ต่อยซ้ายไปที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง กอดเลยครับ มารอน นี่แหละครับเรื่องของประสบการณ์เรื่องของเทคนิคครับมารอนนั้นเทคนิคสูงทีเดียวครับ การพักเหนื่อยไปในตัว วันดีจี้เข้าไป ต่อยขวาไปที่ลำตัวต่อยซ้ายไปที่ลำตัวต่อยขวาไปที่ลำตัวต่อยซ้ายไปที่ลำตัวซ้ายไปทีหนึ่ง ซ้ายไปที่ลำตัวแล้วทีหนึ่งซ้ายขวาไปทีหนึ่งโอ้ยตอนนี้มารอนต้องตีกรรเชียงถอยหนีนะครับ บรรดาท่านผู้ชมที่เวทีชั่วคราวเซียรังสิตนั้นเอาใจช่วยวันดีจอเจริญ นักมวยสร้างอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้กรรมการกีรศักดิ์เตือนมารอนว่าใช้หัวครับห้ามใช้หัวในขณะที่มั่วๆนั้นมารอนก็ อาศัยประสบการณ์อาศัยกระดูกครับ เอาหัว เข้าคุกทีเดียวครับโดนหมัดซ้ายของวันดีเข้าไปทีแล้วที่ยุ้งข้าวทีเดียว ถอยวนออกไปแม่เหวี่ยงเลยครับเหวี่ยงขวา ซ้ายไปอีกทีหนึ่งครอบหัวไป วันดีเดินจี้ไปต่อยขวา มารอนอัปคัตวันนี้ต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง วันดีต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง คู่แรกหมัดกันครับมารอนนั้น อาศัยความยาวครับ เล่นวงนอกเป็นส่วนใหญ่วันดีก็ต้องเบียดเข้าหาแล้วครับ เบียดแล้วก็ต้องเก็บลำตัวให้ได้ อยู่วงนอกลำบากเหมือนกันครับเพราะว่าช่วงชกเสียเปรียบหมดยกครับ
ยกที่ 8 ครับ
ครับท่านผู้ชมครับ นั่นคือภาพช้าครับเมื่อยกที่7นะครับมาชมยกที่8ครับ วันดีจอเจริญนักชกจากจังหวัดอุดรธานีครับ สวมกางเกงสีเหลืองปักว่า M150 ครับส่วนมารอนนั้นนักชกจากฟิลิปปินส์ กางเกงขาว ขีดน้ำเงินครับ ปักว่า TPI ครับ ผ่านมาแล้ว7ยก และนี่เป็นยกที่8นั้นทั้งคู่ก็สู้กันอย่างดุเดือดทีเดียว วันดีอาศัยเก็บลำตัวได้ดีครับ ออกหมัดซ้ายขวาเก็บ ลำตัวของคู่ต่อสู้ชาวฟิลิปปินส์ ได้น้ำได้เนื้อ เดินจี้เข้าไปครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับทั้งคู่ยังเก้ๆกังๆอยู่ครับ มารอนก็พยายามจะชกวงนอกครับ ช่วงชกได้เปรียบก็ เอาซ้ายวัดระยะเลยครับแล้วก็ตามด้วยขวา วันดี
ติดสินบนพญาศาล
พยายามวนออกไปหาจังหวะอยู่ครับ ยังคอยจังหวะอยู่นะครับเนื่องจากว่าช่วงชกเสียเปรียบครับ เอาซ้ายนำแล้วก็ตามด้วยขวาซ้ายเข้าที่ลำตัวอีกทีหนึ่งมารอนพยายามสกัดนะครับ ต่อยซ้ายต่อยขวาที่ลำตัวต่อยซ้ายต่อยขวาที่ลำตัวของมารอนอีกทีต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายต่อยขวาไปอีกทีหนึ่งขวาไปอีกทีซ้ายไปอีกทีหนึ่งขวาไปอีกทีหนึ่ง มารอนก็ทำท่าทำทางหยุดนะครับแต่ว่าไม่ได้หยุดเปล่านะครับโต้เหมือนกันครับ เล่น footwork ถอยออกไปแล้วก็เอาหมัดซ้าย แยบไว้ ซ้ายยันไว้อีกครับ วันดีเหวี่ยงซ้ายไม่โดนครับขวาไปอีกทีหนึ่ง ทั้งคู่ชกกันทั้งหมด10 ยกครับ วันดีนักชกจากอุดรธานีครับ อายุตอนอานามตอนนี้18 ปีนักมวยสร้างอีกคนหนึ่งครับที่อนาคตจะไปไกล วันดีต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง วันดีจอเจริญครับ อัปเปอร์คัตขวาไปที่ใบหน้าของมารอนมารอนถอยวนออกไป วันดีเดินจี้เข้าไปครับต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งต่อยซ้ายไปทีต่อยขวาไปทีที่ใบหน้าต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง มารอนโต้ด้วยขวามา ต่อซ้ายมาอีกทีที่ใบหน้าของวันดีวันดีโต้ด้วยซ้ายมารอนต่อยซ้ายค่อมไปมารอนต่อยซ้ายค่อมไปอีก มารอนโดนซ้ายของวันดีโดนขวาไปอีกทีหนึ่ง หมดยกครับ ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่9นะครับในมวย ศึก วันนี้นะครับซึ่งก็เรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าหลังจากคู่นี้แล้วก็จะเป็นการพบกันระหว่างมงคล LG ยิมกับนักชกจากอินโดนีเซียโบรัสอาเตอร์ซึ่งเป็นการป้องกันแชมป์ในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท WBF นะครับน้ำหนัก108 ปอนด์ในวันนี้กำหนดการชกในคู่ต่อไป 12 ยกครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นรายการศึก M150 เจ้าบัลลังก์โลกครับ ทางด้านของมารอนนั้นอย่างที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับว่า โอ้โหตอนนี้ ทางด้านของวันดีนั้น ประกบวงในได้เปรียบครับทิ้งหมัดซ้ายขวาที่ลำตัวแล้วก็มารอนก็โต้ด้วยขวาไปโดนหน้าของ วันดีเหมือนกันวันดี พยายามเก็บให้ได้ครับต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งที่ลำตัว วันดีจี้เข้าไป เอาซ้ายนำขวาไปอีกทีหนึ่ง ทิ้งหมัดขวาไปที่บริเวณใบหน้าแต่ว่าติดการ์ดครับ เอาซ้ายนำอีกทีหนึ่ง มารอนทิ้งซ้ายขวาไม่โดนครับวันดีเดินจี้เข้าไป เอาซ้ายนำแล้วก็ตามด้วยหมัดขวา วันดีหวังจะประเด็จศึกให้ได้ครับ คู่นี้ชกกัน10 ยกครับ บรรดาพี่น้องที่มาเชียร์บริเวณ เวทีชั่วคราวศูนย์การค้าเซียรังสิตนั้นก็ เอาใจช่วยวันดีทิ้งหมัดขวาไปที่ใบหน้าของมารอนอีกทีหนึ่ง มารอนถอยออกไปครับยังไม่โต้ครับทิ้งหมัดขวามาค่อมไป วันดีต่อยซ้ายเข้าที่ลำตัวไปอีกทีหนึ่ง มีก้มต่ำไปนิดนึงครับ วันดีต่อยขวาไปอีกทีต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง มารอนก็มีหมัดซ้ายเป็นหมัดนำสกัดการบุกของวันดีครับ ซ้ายนำไปอีกที ซ้ายสกัดบุกก็โดนซ้ายของวันดีบ้าง เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีครับไม่มีพิษสง วันดีเอาประคัดซ้ายต่อยขวาไปอีกทีหนึ่ง พอต้อนเข้ามุมเนี่ยมารอนฉลาดครับ โยกหลบ ไม่ยอม เข้ามุมแล้วครับพยายามหนีออกมาเนื่องจากว่าตัวเองนั้นได้เปรียบเรื่องของช่วงชก วันนี้ยาวกว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่าง ต่อยขวาก็ที่ลำตัวของมารอนอีกที มารอนต่อยขวาที่ไปที่ท้องของวันดีครับหมดยกครับ
อยู่รอบๆนี้ได้ นำไปใช้ไปทดสอบกันครับ ยกสุดท้ายครับ
ครับยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับมาถึง ยกสุดท้ายแล้วตอนนี้ทั้งคู่ก็แลกหมัดกันดุเดือดทีเดียวครับ มารอนก็ ไม่ฟังเสียงแล้วครับเดินจี้เข้ามาแต่ว่าวันดีก็สกัดการบุก เก็บลำตัวครับตั้งแต่ยกแรกมานี่นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเข้าที่เป้าใหญ่บริเวณท้องเป็นส่วนใหญ่ทีเดียวครับ มารอนก็ไม่ยอมแลกด้วยเลยครับพยายามอยากจะเล่นวงนอกเป็นส่วนใหญ่ อาศัยช่วงชกที่ยาวกว่า วันดีสวมกางเกง สีเหลืองปักคำว่า M150 ครับมารอนนักชกจากฟิลิปปินส์นั้น ขาวขีดน้ำเงินครับปักว่า TPI ต่อยขวาค่อมไปครับวันดี นักชกจากจังหวัดอุดรธานีวัย 19 ปีครับ เอาหมัดซ้ายเป็นหมัดดำบ้างนะครับวันดี หลังจากชกกันมาทั้งหมด9 ยกเต็มๆครับนี่เป็นยกสุดท้ายแล้ว มารอนก็โดนหมัดซ้ายเข้าไปอีกทีขวาไปอีกทีหนึ่ง ถึงกับถอยหนีทีเดียวครับ วันดีนี่ทำมาทีนี่มาเป็นชุดครับมีทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็นวด ลำตัวได้ดีครับ ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่ง มารอนโต้ด้วยซ้ายเอาซ้ายยับไว้โดนซ้ายของวันดีบ้าง วันดีจอเจริญครับ ดีกรีของวันดีนั้นแชมเปี้ยนโลกจาก จังหวัด โอ้โหตอนนี้ครับ วันดีนั้นเป็นแชมป์ในรุ่นมินิฟลายเวท IBF ครับจาก จังหวัดอุดรธานี แล้วก็เป็นรองแชมป์อันดับ 6 IBF ครับแม่ต้องทิ้งขวาเข้าไปทีหนึ่ง เป็นนักมวยสร้างอีกคนหนึ่งเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราได้ชมคู่ต่อไปนะครับก็เป็นมวย ป้องกันแชมป์ในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท WBF ระหว่างมงคล LG ยิม กับ โบรัก อาเตอร์จากอินโดนีเซียใน พิกัดน้ำหนัก 108 ปอนด์ชก 12 ยกครับป้องกันตำแหน่งในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวท หมดยกครับ กรรมการกีรศักดิ์แสงจำหลัดครับ ก็ไปรับใบให้คะแนนจากกรรมการทั้ง 3 ท่าน ซึ่งเป็นกรรมการจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ กรรมการชะลอ ครับ แล้วก็แน่นอนครับ นักชกชาวไทยครับวันดีจอเจริญเป็นฝ่ายชนะคะแนน
ครับปรบมือเป็นกำลังใจครับวันดีจอเจริญครับ
นักชกฟิลิปปินส์ครับ
และวันดีนี่ก็คือแชมป์เงาของสหพันธ์มวยนานาชาติครับหรือว่า
มารอน
IBF ครับ
เดี๋ยวได้